ตอนนี้คุณสามารถรหัสผู้ใช้ไปไม่ได้
ฮะ No.
แม่พันเอามาเลย เป่า อะไรเหรอ เป่าเค้กกันพั้นช์ ร้องเพลง happy เหรอ Happy happy happy.
โอ้โห ไม่ล้มแล้วอ่ะลูก นี่อยู่ข้างหลังหนูอ่ะ อยู่ข้างหลังหนู หมดแล้วค่ะ ทำไมตัวต่อเยอะจังนี่ ต่อเป็นอะไรน่ะลูก โอ้โห ฮะ ช่วยพี่บี ต่อให้พี่บี อันนี้คือตึกหรือว่ายังไงลูก
เค้ก
เค้กเหรอ ตึกสูงเหรอหรือยังไง
Happy happy happy.
คืออะไร น้องพั้นช์ต่อเป็นอะไรบอกแม่ได้ไหมคะ ตึกสูงเลยเหรอ โอ้โห กี่ชั้นคะ ฮะ กี่ชั้น
ห้าชั้น
ทำไมตึกสูงทำไมมีแค่ห้าชั้นน่ะ
เจ็ดชั้นเปล่าคะ
โอ้โห ว้าว เอาวางไว้เลย เอาวางไว้กับพื้นเลยลูก ตั้งไว้เลย ตั้งไม่ได้เหรอ ล้ม เอาวางไว้ค่ะ ค่อยๆวาง อ่ะ ตั้งใหม่ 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 โอเคค่ะ เก่งมาก ว้าว เอาใหม่ เอาใหม่ ทำฐานให้น้องหน่อยพี่บี พี่บีลูกทำไอ้เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย เอามา แม่ทำให้ใหม่มา อ่ะ ดูพื้นซิ ดูพื้นซิ พื้นมันเท่ากันไหมน่ะ ทำให้น้องหน่อย
Happy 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 happy.
โอ้ย โอ้โห สีอะไรเอ่ย
อันนี้สร้างตึกให้เขาเนี่ย
พี่บีสร้างตึกให้แล้วน่ะ
น้ำพุก่อน
ทำไมเหมือนมันไม่ชัดเลยอ่ะ พี่บีให้น้องก่อนลูก น้องพั้นช์ก็บอกสิลูก บอกพี่บีสิลูก พี่บีขอค่ะ พั้นช์ขอ นาน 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 บอกพี่บีสิลูก พี่บีก็ไม่รู้ไงคะ บอกว่าพั้นช์ขอค่ะ ช่วยกันเก็บเลย ช่วยกันเก็บถ้างั้นค่ะ เล่นอย่างอื่นให้งั้นน่ะ ไปเล่นขายของหนูเลยไป ไหน
เดี๋ยวพี่เรียกเอง
นะ หนูออกไปเอาเลยค่ะ มันขาดลูก พี่บีหยิบให้น้อง บอกให้พี่บีเถอะ น้องพั้นช์ บอกพี่บี พี่บี บ๊ายบาย เข้ามาลูก เข้ามาค่ะ ยุงเข้าด้วยน่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ถ้าดื้อแบบนี้ บ๊ายบายก่อน พี่บี บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ น้องพั้นช์บ๊ายบายไหมคะ พั้นช์ พั้นช์ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน ยิ้มสวยด้วย เร็ว อ่ะ ยิ้มสวยยัง อ้าว ไม่ยิ้มเหรอ ถ้าพ่อมาเห็นพ่อดุเลยน่ะ ถ้าพ่อมาเห็นมันขาดน่ะ พ่อดุนะ แม่ไม่ช่วยนะ เข้ามาเลย มันขาดแล้วน่ะ ขาดแล้วน่ะ ยุงจะเข้ามาแล้วน่ะ ปิดเลยค่ะ น่านขาดแล้ว เดี๋ยวรายงานพ่อดีกว่า เดี๋ยวบอกพ่อดีกว่า ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ น้องพั้นช์จะบอกใครว่าใครเป็นคนทำ น่ะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่พี่บีแล้ว แม่มีหลักฐาน น้องพั้นช์ทำ ไม่ใช่พี่บีเอง พั้นช์ค่ะ เข้ามาลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ